บนผืนแผ่นดินที่ปกคลุมไปด้วยโคลนตม ลวดหนามและหลุมระเบิดเหล่าผู้ศรัทธาแห่งสวรรค์และพวกนอกรีตต่างก็ได้ทำสงครามสู้รบกันท่ามกลางสนามเพาะที่เหนียวเหนอะหนะมานานกว่า แปด ศตวรรษ และเนื่องจากการกัดเซาะของนรกที่มีต่อโลกมนุษย์ทำให้สมดุลตั้งแต่สมัยการสร้างโลกนั้นได้พังทลายลง ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างอัญเชิญตัวตนที่เหนือธรรมชาติที่อยากจะหยุดยั้งออกมา และแม้จะมีพลังอำนาจที่อยากจะหยั่งถึงเช่นนี้กองทัพของทั้งสองฝ่ายนั้นก็ยังคงติดอยู่ในสภาวะคุมเชิงกัน และการพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมแม้มันน่าจะนำมาซึ่งเครื่องยนต์สันดาปภายในและรวมไปถึงอุปกรณ์วิทยุและอาวุธฉับไวแต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเหล่าพวกนอกรีตที่เป็นมนุษย์เหมือนกันและรวมถึงสภาของเหล่าปีศาจที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีของฝ่ายผู้ศรัทธานั้นก็ยังดูอ่อนแอจนเกินไปโดยในยุคสมัยที่ดูเหมือนพระเจ้านั้นจะทรงทอดทิ้งโลกไปนานเช่นนี้คริสตจักรนั้นจะได้ทำการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่กล้าหาญและเป็นการหมิ่นเบื้องสูงหากไม่มีพระเมสไซยาหรือผู้ช่วยให้รอดเสด็จลงมาช่วยในโลกอีกต่อไปถ้าอย่างนั้นล่ะก็พวกเขานั้นก็จะทำการสร้างพระผู้เป็นเจ้าขึ้นมาด้วยตัวพวกเขาเองโดยโครงการนี้นะสามารถสืบย้อนไปในสมัยศตวรรษแรกๆหลังสงครามปะทุขึ้นภาคีลับที่ประกอบด้วยเหล่านักบวชนักพันธุศาสตร์ที่มีชื่อว่า Mendelist Order ได้ดำเนินการอย่างลับๆโดยภาคีนี้ยึดหลักทางพันธุศาสตร์เป็นพื้นฐานโดยนำเอาหลักการเล่นแร่แปรธาตุในยุคกลางคำพยากรณ์ทางเทววิทยามาผสมผสานกันกับวิศวกรรมชีวภาพที่เพิ่งเกิดขึ้นพวกเขานั้นเชื่อว่าการโคลนนิ่งเนื้อเยื่อและโลหิตของพระคริสต์นั้นจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์แห่งพิธีมหาสนิทขึ้นมาใหม่ได้โดยการฉีดสารสกัดจากแก่นแท้ของเทพเข้าไปในร่างกายมนุษย์เพื่อหลอมสร้างนักรบที่สามารถเผชิญหน้ากับนรกได้โดยตรงโดยเหล่าผู้บริหารระดับสูงของคริสตจักรและสภานักบุญนั้นก็ได้อนุมัติโครงการนี้ในห้องลับใต้วิหารเซนต์แองเจโลโดยทางเมนเดลิสและลักษณะงานของพวกเขาเห็นได้ชัดเลยว่ามันได้อ้างอิงมาจากเกรกอร์เมนเดลผู้ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งพันธุศาสตร์สมัยใหม่โดยในโลกแห่งความเป็นจริงในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก จนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ทางเมนเดลนั้นได้ทำการทดลองสังเกตต้นถั่วในอารามที่สาธารณรัฐเช็กเป็นเวลากว่า แปด ปีจนค้นพบการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตกฎแห่งการแยกตัวและกฎแห่งการรวมกลุ่มอย่างอิสระที่เขาตั้งขึ้นกลายเป็นรากฐานของพันธุศาสตร์แบบคลาสสิกแต่ในเส้นเวลาของ Trench Crusade นั้นการวิจัยของเมนเดลนั้นอาจจะไม่ได้หยุดยั้งแค่การแยกลักษณะของต้นถั่วแต่มันนั้นได้หลั่งลึกลงไปในเขตหวงห้ามนั่นคือคุณลักษณะทางพันธุกรรมของทวยเทพทั้งผ้าห่อศพแห่งตูรินห่อแห่งลองกีนูสและรวมไปถึงเศษไม้กางเขนแท้โดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นั้นล้วนถูกคริสตจักรเก็บรักษามาเป็นอย่างดีเป็นเวลานับพันปีมันนั้นล้วนบรรจุรหัสพันธุกรรมของพระคริสต์เอาไว้โดยผ้าห่อศพแห่งตูรินมันก็คือผ้าลินินที่ใช้ห่อพระศพหลังพระเยซูได้ถูกตรึงกางเขนและสิ้นพระชนม์จึงเรียกว่าผ้าห่อศพศักดิ์สิทธิ์โดยผ้าลินินนี้มีรอยใบหน้ารูปร่างและร่องรอยทั้งด้านหน้าด้านหลังของชายคนหนึ่งมันนั้นมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร ยาว สี่จุดสี่ เมตร โดยตั้งแต่ปี หนึ่ง พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นต้นมามานั้นจะถูกเก็บไว้ในมหาวิหารตูรินในอิตาลีโดยในปัจจุบันคริสตจักรคาทอลิกนั้นไม่ได้ให้การรับรองอย่างเป็นทางการแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธการมีอยู่ของผ้าห่อศพนี้ชิ้นต่อมานั่นคือหอกศักดิ์สิทธิ์หรือหอกลองกินูสมันนั่นคือหอกที่เคยแทงทะลุสีข้างของพระเยซูคริสต์โดยตามบันทึกในพระคัมภีร์ไบเบิลเมื่อพระเยซูนั้นได้ถูกตรึงกางเขนได้มีทหารนายหนึ่งนามว่าลองกินูสได้ใช้หอกแทงที่สีข้างของพระองค์และหลังจากที่เขานั้นได้รับโลหิตของพระเยซูเขานั้นก็เกิดความเลื่อมใสภายหลังเขานั้นก็ได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญโดยหอกแห่งลองกีนุสนั้นก็คืออาวุธเพียงหนึ่งเดียวที่เคยทำให้พระเจ้านั้นบาดเจ็บดังนั้นมันนั้นจึงถูกเรียกว่าหอกแห่งโชคชะตาหรือหอกศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งในสามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูและนอกจากนี้ยังมีจอกศักดิ์สิทธิ์ในตำนานซึ่งเป็นถ้วยที่บรรจุโลหิตของพระองค์เอาไว้ในงานเลี้ยงพระกายหารมื้อสุดท้ายก่อนที่พระองค์นั้นจะได้รับการทรมานโดยตามตำนานได้กล่าวว่าในขณะที่พระเยซูนั้นได้เสวยอาหารมื้อสุดท้ายร่วมกับสาวกทั้งสิบสองคนบนโต๊ะนั้นไม่มีสิ่งใดเลยพระเยซูนั้นจึงใช้ร่างกายของพระองค์เปลี่ยนเป็นขนมปังและใช้โลหิตเปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่นให้ทุกคนบริโภคโดยพิธีมหาสนิทของคริสตศาสนานั้นจึงกำเนิดขึ้นจากจุดนี้และจอกที่พระเยซูกับสาวกใช้ร่วมกันนั้นก็คือจอกศักดิ์สิทธิ์มันนั้นมีตำนานว่าหากใครพบจอกนี้และได้ดื่มน้ำที่บรรจุอยู่ข้างในก็จะทำให้กลายเป็นอมตะและกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งโดยในโลกปัจจุบันตำนานนี้นั้นได้ถูกนำมาดัดแปลงเป็นวรรณกรรมภาพยนตร์และเกมอีกมากมายซึ่งวัตถุศักดิ์สิทธิ์อีกชิ้นหนึ่งนั้นก็คือไม้กางเขนของแท้โดยในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นไม้กางเขนของแท้นั้นได้ถูกแยกเป็นหลายส่วนเพื่อหลบหนีสงครามในปีคริสตศักราช สามร้อยสี่สิบแปด แต่หลังจากปี หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า เศษชิ้นส่วนของไม้กางเขนแท้นั้นก็ได้หายสาบสูญไปตลอดกาลปัจจุบันนั้นได้มีโบสถ์หลายแห่งทั่วโลกต่างก็อ้างว่ามีเศษไม้กางเขนของแท้อยู่ไว้ในครอบครองโดยสรุปแล้วแม้ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตามผู้คนในโลก Trench Crusade นั้นก็ได้รวบรวมวัตถุดิบที่กล่าวมาข้างต้นในการสร้าง Meta-Christ มาได้และเมื่อทางพระเยซูคริสต์องค์แรกได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ส่วนที่พระองค์นั้นได้ทิ้งเอาไว้นั้นอาจจะถูกทำให้แปดเปื้อนในแง่ใดแง่หนึ่งดังนั้นแม้คริสตจักรนั้นจะมีสารพันธุกรรมของพระคริสต์แต่พวกเขานั้นก็ไม่สามารถโคลนนิ่งพระเยซูที่สมบูรณ์แบบออกมาได้วิญญาณที่มีความเป็นพระเจ้าแบบตรีเอกานุภาพไม่สามารถถูกคัดลอกได้ในหลอดทดลองสิ่งที่พวกเขานั้นผลิตออกมานั้นจึงเป็นแค่เพียงกองเนื้อที่มีรหัสพันธุกรรมของพระเยซูมันนั้นขาดวิญญาณที่สมบูรณ์แบบหรือแม้กระทั่งขาดรูปลักษณ์ที่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์โดยสิ่งเหล่านี้นั้นจะถูกเรียกว่า Meta-Christ โดยปัจจุบันมี Meta-Christ ที่ยังไม่ได้ระบุรายละเอียดอย่างชัดเจนทั้งสิ้นเจ็ดองค์ซึ่งก็ไม่เป็นที่แน่ชัดว่ามันนั้นมีจำนวนมากกว่านี้หรือไม่แต่ในขณะนี้ก็มีข้อมูลเปิดเผยมาเพียงเสี้ยวเดียวของ Meta-Christ สามองค์ดังนั้นเรานั้นจึงมาแนะนำข้อมูลคร่าวๆดังนี้ Meta-Christ องค์ที่สองโดยองค์นี้นั้นจะได้รับความเคารพโดยทาง Crimson Communicant โดยเหล่าผู้สื่อสารพิเศษเหล่านี้นั้นจะได้รับระฆังไถ่บาปเป็นของขวัญอำลาเมื่อออกจากอารามเมนเดลโดยทางผู้สื่อสารสีชาติเหล่านี้นั้นจะสามารถใช้ระฆังเพื่อทำการชี้นำความโศกเศร้าอันไร้ที่สุดของ Meta-Christ องค์ที่สองออกมาทำให้ทุกคนที่ได้ยินเสียงระฆังนั้นจะต้องแตกพ่ายท่ามกลางความสิ้นหวัง Meta-Christ องค์ที่สามโดย Meta-Christ องค์ที่สามนั้นจะได้รับความเคารพโดย Stigmatic Nun แม่ชีรอยแผลศักดิ์สิทธิ์โดยเหล่าแม่ชีที่อันตรายเหล่านี้นั้นจะมีบาดแผลปรากฏขึ้นบนร่างเหมือนกับบาดแผลของ Meta-Christ องค์ที่สามที่พวกนางนั้นนับถือโดย Meta-Christ องค์ที่สามนั้นดูเหมือนว่าจะสามารถทำให้ผู้ติดตามนั้นได้รับพลังเหนือธรรมชาติจากการหลั่งเลือดหรือการบาดเจ็บซึ่งเห็นได้ชัดว่า มันนั้นได้อ้างอิงมาจากวัฒนธรรมสติกมาติกในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งหมายถึงปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ผู้ศรัทธามีบาดแผลปรากฏขึ้นบนร่างกาย ในตำแหน่งเดียวกับที่ตอนที่พระเยซูนั้นได้รับตอนที่ถูกตรึงกางเขน เพื่อแสดงถึงการรับรู้และความทุกข์ทรมาน และเกียรติยศร่วมกับพระองค์จึงถือว่าเป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์ของพระเจ้า และในขณะเดียวกันคริสตจักรคาทอลิกนั้นก็มีท่าทีระมัดระวังต่อปรากฏการณ์นี้ และที่รับการรับรองอย่างเป็นทางการ ก็มีแต่เพียงกรณี ห้า บาดแผลของนักบุญฟรังซิสแห่งอาร์ซีซีในศตวรรษที่ สิบสาม เท่านั้น เมตาไครสต์องค์ที่ เจ็ด ได้รับความเคารพอย่างบ้าคลั่งโดยเหล่านักแสวงบุญแห่งสนามเพาะหรือ trench Pilgrim หากเมตาไครสต์องค์ที่ เจ็ด เห็นว่าผู้แสวงบุญที่ล้มลงนั้นคู่ควรแก่การเคารพพระองค์นั้นจะทรงนำพวกเขานั้นกลับมาจากความตาย นักรบเหล่านี้นั้นจะกลายเป็นมรณสักขีที่กลับมาสู่การต่อสู้กับเหล่าพวกนอกรีตอีกครั้ง และจะไม่รู้สึกเจ็บปวดจากกระสุนหรือดาบปลายปืนอีกต่อไป โดยทางเมตาไครสต์องค์ที่ เจ็ด นั้นดูเหมือนจะชี้ไปที่ความสามารถของพระเยซู ในการชุบชีวิตลาซารัสนั่นเอง ซึ่งจากที่กล่าวมานั้นเราได้จะสังเกตได้เลยว่ามีเพียงแต่เหล่าสาวกของเมตาไครสต์เท่านั้นที่ได้ปรากฏตัวในสนามรบแต่ตัวของเมตาไครสต์เองนั้นไม่สามารถปรากฏตัวในฐานะกำลังรบในสนามรบได้ พวกเขานั้นเปราะบางจนเกินไป และล้ำค่าเกินไป และแถมไม่เสถียรอาวุธที่แท้จริงของคริสตจักรก็คือ ผู้ที่บริโภคเนื้อและเลือดของพวกเขาเข้าไป โดยผู้ที่ถูกเลือกเป็นผู้สมัครผู้รับศีล ก็มักจะเป็นคนที่บ้าคลั่งที่สุดแข็งแกร่งที่สุด หรือเป็นผู้ศรัทธาที่บริสุทธิ์ที่สุด พวกเขานั้นจะถูกนำตัวไปยังห้องรับศีล โดยที่นั่นเหล่านักบวชเมนเดล จะป้อนเนื้อเยื่อที่ผ่านการบำบัดทางเคมีชั้นทดลอง ที่เรียกว่าศีลมหาสนิทที่มีชีวิตให้แก่พวกเขา โดยกระบวนการนี้จะถูกเรียกว่าพิธีมหาสนิท ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพิธีมิสซาทั่วไปนะครับผม โดยพิธีมหาสนิทนี้มันก็คือการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางสรีรวิทยาและพันธุกรรมที่ย้อนกลับไม่ได้ หลังจากทำการกินเนื้อและเลือดของเมตาไครสต์เข้าไปแล้ว ร่างกายของผู้ทดสอบนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและน่าตกใจ ปฏิกิริยานั้นจะเกิดขึ้นทันทีและรุนแรง แม้ว่าทางคณะพาราดอนเมนเดลจะพยายามปรับปรุงสูตรของศีลมหาสนิทเคมี ตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่บุคลิกและประสบการณ์ในอดีตของผู้ทดสอบก็ยังคงส่งผลอย่างมากต่อการที่ผู้ที่ก้าวออกมาจากแคปซูลทดลองจะมีความเสถียรและมีความสามารถในการรบหรือไม่ เพราะเมื่อยีนของเทพนั้นเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ปุถุชน มันนั้นก็จะทำการขีดเขียนร่างกายใหม่อย่างบ้าคลั่ง และนี่คือกระบวนการที่ทรมานอย่างแสนสาหัส คนส่วนใหญ่นั้นจะตายในขั้นตอนนี้ ส่วนผู้ที่รอดชีวิตมาได้ประมาณ สอง ใน สาม จะถูกตัดสินว่าไม่ผ่านเกณฑ์ เนื่องจากความบกพร่องทางจิตใจ หรือความพิการทางร่างกายที่รุนแรง มีเพียงหนึ่งในสามที่เหลือรอดเท่านั้น ที่คู่ควรจะถูกเรียกว่า communicant โดยผู้รับศีลที่เปลี่ยนสภาพสมบูรณ์แล้ว จะไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไป ส่วนสูงของพวกเขานั้นโดยทั่วไปจะอยู่ที่ สิบถึงสิบสาม ฟุต หรือประมาณ สามถึงสี่ เมตร โดยความหนาแน่นของกล้ามเนื้อพวกเขานั้นจะเป็นหลายเท่าของคนปกติ สามารถฉีกเกราะของรถถังได้ด้วยมือเปล่า หรือทำการถือปืนกลหนักที่คนธรรมดาต้องติดตั้งขาตั้งได้ด้วยมือข้างเดียว เหล่าผู้ศรัทธาที่บ้าคลั่งเหล่านี้นั้นจะนำกางเขนที่ผ่านการอวยพรต่อกลับเข้าไปในเบ้าตาของตัวเองโดยตรง เพื่อแสดงถึงความศรัทธาอันแรงกล้า โดยทาง Communicant นั้นมักจะทำหน้าที่เป็นหน่วยทะลวงแนวรบเป็นองครักษ์ให้แก่หน่วยสำคัญ ความสามารถในการรักษาตัวเองของพวกเขานั้นก็น่าอัศจรรย์ และความหนาแน่นของกล้ามเนื้อที่ดูน่ากลัวทำให้พวกเขานั้นสามารถเมินเฉยต่ออำนาจการยิงของศัตรู สามารถเดินฝ่าสนามรบกวัดแกว่งอาวุธยักษ์ที่คนธรรมดาไม่อาจยกไหว เพื่อบดขยี้ศัตรูให้กลายเป็นเศษเนื้อ โดยทางคอมมิวนิแคนนั้นยังมีรูปแบบแยกย่อยที่เรียกว่านักล่ารถถัง โดยผู้รับศีลประเภทนี้ยังคงสติปัญญาไว้เกือบครบถ้วน สามารถปฏิบัติภารกิจที่มีความซับซ้อนตามคำสั่งของผู้ชี้เป้าได้ พวกเขานั้นได้ติดตั้งปืนต่อต้านวัตถุศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมา และกระสุนต่อต้านยานเกราะขนาด ห้าสิบมิลลิเมตรที่ผ่านการฉีดสารพิเศษ สาม ครั้ง มานั้นเพียงพอที่จะทำการทำลายรถถังหรือหน่วยรบหนักของศัตรูได้ทุกชนิด และภายใต้สายตาของนักล่ารถถังเหล่านี้นั้น ไม่มีพวกนอกรีตคนใดจะหนีพ้นจากการถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิงได้ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือว่าความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นเป็นรองเพียงแค่ตัวตนที่เหนือกว่าและทรงพลังกว่าอย่างพาลาดินเท่านั้น โดยโครงการพาลาดินนั้นคือหนึ่งในงานสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคณะพาราดอนเมนเดลจนถึงปัจจุบัน หากจะบอกได้เลยว่าพวกคอมมิวนิแคนนั้นก็คือ super soldier ที่ผลิตซ้ำได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพาลาดินแล้วล่ะก็พาลาดินนั้นก็คืออาวุธขั้นสุดยอดของโลกคริสตจักร พวกเขานั้นก็คือบุคคลส่วนน้อยที่สามารถหลอมรวมกับยีนของเทพได้อย่างสมบูรณ์ อาจกล่าวได้เลยว่าพาลาดินนั้นเป็นนักรบที่เปลี่ยนสภาพ โดยทำการใช้ตัวอย่างเมตาไครสต์ที่มีความบริสุทธิ์และสมบูรณ์ที่สุด โดยในกระแสเลือดของพวกเขานั้นจะมีโลหิตที่บริสุทธิ์ที่สุดของโครงการเมตาไครสต์ที่ผลิตออกมาไหลเวียนอยู่ ส่วนสูงของพาลาดินนั้นสามารถสูงได้ถึง สิบเจ็ด ฟุต หรือประมาณ ห้าจุดสอง เมตร พวกเขานั้นไม่เพียงแต่มีพละกำลัง และมีความสามารถในการเกิดใหม่ที่น่ากลัว และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพวกเขานั้นยังคงรักษาเหตุผลที่ครบถ้วน และความศรัทธาที่ยังมั่นคง จิตวิญญาณของพวกเขานั้นทรงพลังมาก และเมื่อประกอบเข้ากับชุดเกราะเฉพาะทาง พวกเขานั้นถึงสามารถทำการบุกเข้าไปในนรกชั้นที่ เก้า เพื่อปฏิบัติภารกิจลับสุดยอด และกลับคืนสู่โลกมนุษย์ได้ แต่ที่น่าเสียดายแม้คณะพาราดอนเมนเดลนั้นจะพยายามอย่างไม่ลดละ แต่ในช่วง สามร้อย ปีที่ผ่านมา ก็ไม่สามารถให้กำเนิดพาลาดินคนใหม่ได้เลย โดยตอนแรกนั้นพาลาดินนั้นมี สิบสอง คน ปัจจุบันนั้นเหลือเพียง เก้า คนเท่านั้น ดังนั้นพาลาดินนั้นจะออกปฏิบัติการภายใต้คำสั่งของสภานักบุญเท่านั้น เพื่อที่จะทำภารกิจที่ส่งผลกระทบต่อโลกของผู้ศรัทธาทั้งใบโดยตรง และแน่นอนว่าไม่ใช่ผู้ศรัทธาทุกคนที่มีความเชื่อมั่นในเรื่องของเมตาไครสต์และคริสตจักร ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มแสวงบุญแห่งกองพันที่สิบ พวกเขานั้นได้เน้นย้ำถึงการตีความคัมภีร์ไบเบิลแบบดั้งเดิม และปฏิเสธหลักคำสอนใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเมตาไครสต์ พวกเขานั้นได้แย่งชิงคอมมิวนิแคนจากกองพันอื่นมา และบังคับให้เหล่านักรบเหล่านั้นต่อสู้เพื่อพวกเขาเอง โดยรวมแล้วทั้งพาลาดินและคอมมิวนิแคนนั้นดูเหมือนจะเป็นการตอบสนองอันลิบหลีจากอำนาจแห่งสวรรค์ที่มีต่อผู้ศรัทธา เพื่อใช้ในการต่อต้านการลุกลานจากตุลาการอสรพิษเจ็ดเศียร โดยสิ่งของเหล่านี้ที่กึ่งหนึ่งสร้างขึ้นจากโลกมนุษย์ ถือว่าไม่ได้เป็นการละเมิดกฎบางอย่างที่ไม่ได้ระบุเอาไว้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม แม้มนุษย์จะหลั่งเลือดในสนามเพาะมานานกว่า แปดร้อย ปี พระเจ้านั้นก็ยังไม่เคยเหลียวแลมนุษย์เลยจริงๆ เพราะทั้งสองฝ่ายนั้นต่างก็พยายามหลบเลี่ยงกฎเกณฑ์บางอย่าง และไม่ได้ต้องการที่จะผลักโลกนั้นไปสู่ความพินาศอย่างแท้จริงสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ ซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้ เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้ และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้ว
ช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับ เพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ
For auld lang syne, we'll tak a cup of kindness yet for auld lang syne.